เอาถอกพี่น้องสังขะกุลอาถอกถอกพี่น้องเอ้ยถอกโอ้เมื่อนีงได้กยังอีแม่เมื่อนีงแนะนำให้ลูกลานเลยอีแม่แนะนำลูกลานนลยอ่ะตับไก่ตับ อ้าวสวัสดีสวัสดีสบายดีเห็ซีมืดสกุลสกุลนอนพี่น้องเนาะมาพี่น้องมาโอ้พี่น้องเอ้ยเนยได้อ่ฟัดเครื่องในหมูพี่น้องบัดจะมีตับมีไส้อีน้องพี่น้องเนาะมีอ่าไข่ลังเฮ้ยมีไส้อันนั้นแล้วก็มีอันนี้ฮัน แกงอ่าแกงอ่อมอ่าตีนควายเนาะพี่น้องเอ้าตีนควายแกงสมของอ่าเพื่อนบ้านเอามาให้พี่น้องเอ้ยเอามาให้บเตียนโซให้ FC ได้เบิ่งนําเนาะสูเจ้าเนาะของบเตียนแม่นผัดตัวนี้แม่นแกงอ่อมพี่น้องมาแซ่บๆนํากันพี่น้องลกานกินข้าวนําแม่เด้อกินนํากันเด้อ FC มุสกนมื้อนี้กินข้าวนําเียนเด้อแซ่บๆมื้อนี้พี่น้อง เหรอ嘛อะไรอย่างนีมาเสิร์ฟกับข้าวเหนียววนๆพี่น้องเนี่ยพร้อมโหลดพี่น้องเลยขา้ขาวไม่ข้าวเกาใครไม่เราม,มาลงแกงออมของเกินบ้านก่อนของพี่สายเนะาะเวลาจะมีอาหารดีๆที่นี่เขาจะแบ่งกันพี่น้องเลย kecil-kecil ada yang gitu saya bome Mak di bome, mak Oh, ini nong siap Siap nyot อัะนนะั้นะมเปือยลุลดสาตังกัน sầm pưa cơ rồi ngày này này trên đôi sai anh tụ Nên làm ra cái kèm chìm chìm khóc như khóc rồi thật rau khóc tôi cô cột có sợ to tổ cái gì đỡ đổ. cái bụi bây giờ ยอยอะคินแลงหรือปลาแค่แค่กินจ้นกกระทงมันชิมเอ็มไปเลยปลาแม่บ๊วยิมบ้าน น้องដែលារងស់ស់តាន់សារងើងនឹកងដែលារ right 塞不嘛？ 然不讲。

Thank อ้าวเก็บนี่โคจโตนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณหลายๆเอฟซีที่ให้เกียรติติดตามรับชมเนาะพี่น้องเนาะตจนงานจบพี่น้องเลยอ้าวข้อกล่าวคำว่าสวัสดีแล้วก็สบายดีแล้วบายบาย